ก็สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะ ผมจะ พามาดูสิ่งที่ผม มองพลาดนะครับในงวดที่แล้วนะ เจ้ามด มดตะลานยักษ์นะ คือที่จริง วันนั้นที่ให้ดูอ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มดทหารตัวนั้นที่ผมจะให้ดูนะครับ เพราะวันนี้ผมเพิ่งจะเห็นนะครับ มดทหารตัวนั้นใหญ่มาก ขนาดตัวเนี่ย เกือบเท่านางพญาเลยนะครับ เนี่ยไม่รู้ว่ามีคนเห็นไหมนะข้างๆนางพญาเห็นไหม หัวโตๆนะครับ หัวโตโต โตแบบ โตมาก ก่อนหน้านี้ผมใส่ไอ้กระดาษสีสีดำนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเขาใหญ่มากนะครับ ผมเพิ่งให้ หนอนนกไปนะครับ ตัวนี้ผมว่าใหญ่แล้วนะวันก่อนผมเห็นแค่ตัวนี้นะ แต่หลังจากวันนี้ผมลองลองดูใหม่นะครับ ก็ได้มาเจอตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่มากๆ เดี๋ยวผมจะพอดไว้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะลองเขย่า รังดู เนี่ยเห็นไหมครับ ผมลองเขย่าให้มันออกมาข้างนอกนะ ตัวเกือบเท่านางพญาเลยนะครับ ดูนะครับ นางพญาอยู่นู่นนะครับ คือเหมือนปวกเลยอะ ใหญ่มาก ปกติแล้วผมก็จะไม่ยุ่งกับเขาหรอกนะ แต่ว่าวันนี้ผมอยากจะ อยากจะให้ดูกันชัดๆนะครับว่า มดทหารเขาตัวใหญ่มาก ไม่รู้วันณะไหนนะ ที่จริงมันก็มีมดทหารอยู่แล้วนะ แต่ว่านี่มันใหญ่กว่าทหารอีก นี่ลองผมลองแค่เทๆมาแบบเบาๆนะ ไม่ได้แรงมาก เพราะว่า ผมชอบรังแบบนี้ตรงที่มันสามารถมองเห็นได้ง่ายนะ แล้วก็สังเกตอะไรได้ง่ายๆ สังเกตพฤติกรรม ดูดิ แบบใหญ่มาก รู้สึกอึ้งมากเลยนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นนางพยาบาล เอ้ย ไม่ใช่ นางพญารุ่นถัดไปนะ แต่ดูดิ ดูเขี้ยว ดูอะไรของเขาสิ แบบ ใหญ่อลังการมาก แล้วเขาเพิ่งออกมาด้วยนะ ผมมาวันก่อนผมก็ถ่ายอยู่นะ ก็ยังเห็นไอ้ดักแด้ใหญ่ๆอยู่ ไม่น่าเชื่อมันจะใหญ่ได้ขนาดนี้ กรามใหญ่มากนะครับ ดูเห็นไหมครับ ตัวเกือบเท่ามด นางพญานะครับ แต่หัวเขาจะใหญ่กว่า นะ แล้วก็อก หัวจะใหญ่กว่าอก นางพญาหัวจะเล็กกว่าอกนิดนึง หรือใกล้เคียงเลยกับอก เห็นไหม เนี่ยกลายเป็นมันกี่วันนะก็ไม่รู้นะ วันนะยักษ์กว่า ทหารกว่าเหรอ <laughs> เออ มดงาน มดทหาร มดทหารเขาก็ ตัวใหญ่กว่ามดงาน แล้วนะครับ แล้วก็รูปร่างก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด แต่ทหารยักษ์เนี่ยโห อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ชักสนุกก็สิ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามดตะลานอกส้มกับ ป้องขี้เถ้าเนี่ย มันจะมีแบบนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเท่าที่เลี้ยงมาจำนวนที่เยอะก็ยังไม่มีนะตัวใหญ่ขนาดนี้ มีก็เหมือนมดทหารอย่างเงี้ยไอเหมือนตัวมดทหารใหญ่ๆเนี่ย เอออย่างเงี้ยเนี่ย ก็คืออย่างเงี้ยมี แต่ แต่ขนาดนี้เลย เกือบเท่ามด นางพญาเนี่ย มันอะไรจะอลังการขนาดนั้น ถ้าใครสังเกตวันนี้ผมเปลี่ยนสถานที่นะครับ เป็นสถานที่ที่ผมทำรังวันนั้นนะครับ อันนี้ก็ ทำมาไว้ก็ยังไม่ได้ใช้นะไอ้ไอ้รัง รังเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ที่ขุดไว้วันนั้นยังไม่ได้ใช้นะ เพราะยังไม่ได้ซื้อกล่องที่มัน สูงๆแบบนี้นะ เอาไว้เดี๋ยวให้พวกมดอ่า มดอ่า อาจจะให้กระโดดหรือไม่ก็ให้พวก หนามคู่นะ อันนี้ก็ ตัดเตรียมอาจะทำเหมือนรังเล็กๆเอาไว้เลี้ยงมดคันไฟนะ หรือมดละเอียด อันนี้ทำไว้ แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ยังไม่ได้ว่างทำนะ อันนี้ก็หินที่ ที่ซื้อจาก ดี ไอ วาย นะ ยังไม่ได้ ยังใช้ไม่หมดนะ เหลือเยอะเลย ทำได้อีกหลายรังนะครับ ก็เลี้ยงรังแบบนี้ดีนะครับ ก็ ดีที่สุด เพราะว่ามันทาทาแป้งแล้วมันมดแทบแทบจะหนีไม่ได้เลยนะ ถ้าสถานที่เตี้ยนะครับ ไอ้กล่องเตี้ยๆนะ ถ้าเจอมดวิ่งเร็วๆหน่อยนะ มันขึ้นไปได้นะครับ เหมือนไปแกล้งเขานะ แต่ก็ไม่ได้แกล้งนะครับ คืออยากจะดูจริง อยากจะดูความแตกต่าง โอ้มดทหารตัวนั้นไอ้ข้างๆกันนี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ แต่คงไม่ได้ไม่ทหารพอนะ เออจะหนีนะครับ ดูดิมันมันแตกต่างกันเลยอะ ตัวนั้นคิดว่าทหารแล้วอะใหญ่สุดแล้วอะแต่เนี้ยใหญ่กว่าเยอะเลย เออตื่นเต้นนะ ที่จริงผมเห็นกับลูกชายตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่า เมื่อตอนตอนเย็น แต่ว่าเพิ่งจะว่างถ่ายนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ เหนื่อยหน่อย ว่างถ้าถ่ายแค่ตอนกลางคืนนะ ก็ อย่าว่ากันนะครับ ให้ดูโดยรวมนะ ว่าที่ทหารทหารตัวนี้ที่ว่าใหญ่ ไปไหนละ อยู่ไหนละทหารได้ใหญ่ แต่มีเจอเจอทหารใหญ่กว่านะนั่นน่ะทางซ้ายมือเห็นไหมครับ นะทหารวันนั้นที่ผมถ่ายก็คือตัวนี้นะตัวกลางตากลางจอเนี่ย แต่วันนี้กลับเป็นตัวนู้นนะครับที่ใหญ่กว่า กรามใหญ่กว่าด้วยนะครับ เขี้ยวไม่ใช่กรามเขี้ยวใหญ่กว่า แล้วก็ ตัวเกือบเท่ามดนางพญานะครับ ให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนตรงที่เขาวางเก็บมาเอาขยะมาทิ้งนะครับ เอาพวกเปลือกไข่เปลือกอ่าดักแด้มาทิ้งตรงนี้นะ โอเคเราจะไม่กวนเขาไปมากกว่านี้ละ นะครับ โอเค ยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็กด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ฝันดีครับไม่มีคลิปต่อนะ สวัสดีครับ